มื้อนี้สิมาปลูกตะไคร้เด้อจ้า เราก็ไปเอาต้นพันธุ์มันมาแล้วก็ต้นพันธุ์มาแล้วก็สับออก สับใบมันออกไปครึ่งหนึ่งเด้อค่ะ สับใบมันออกเพื่อสิเอาไปปลูกจ้ะ เตรียมท่อนพันธุ์มันไว้ปลูก ขุดท่อนพันธุ์มาก็สับใบออก ก็เอาไปขุดลงหลุมให้เรียบร้อย เอาดินกลบ ตะไคร้มันสิปลูกง่ายนะคะ ติดง่าย เอาฝังดินแล้วก็กลบให้เรียบร้อย ขุดปลูกจนว่าหมดอะค่ะ ท่อนพันธุ์เราเอามาเราก็ขุดไปกะระยะตามความพอใจของเราล่ะค่ะ เพราะว่าให้มันแตกกอแล้วมันจะประมาณใด เว้นระยะพอประมาณ ปลูกแล้วแล้วก็สิรดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำไว้ก่อน ตะไคร้เป็นหยังที่ปลูกง่าย รดน้ำแล้วก็มันก็จะแตกทีหลังเองค่ะ